โอ้ยฮึกเหลือเกิน
พ่อแผนพ่อแผน
ตายแล้วตายแล้ว
พ่อแผน
อะไร
ตอนนี้คุณแม่วันทองมาถึงแล้ว
ฮะ
ฮะ คุณแม่วันทองมาแล้วเหรอ
อุ้ย
ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะต้องตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ตกใจอะไร
อย่าบอกไวสิไปบอกพ่อเขาทำไม
ก็ไม่รู้เผื่อเขาอยากรู้
ไม่จำเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เหรอ
เอ้าแล้วมาได้ยังไงไม่เห็นมีใครบอกพ่อเลย เออ
มาแล้วแม่วันทอง
เอาหนูไปต้อนรับไปลูกไป
คุณแม่ขอรับ
มาได้ยังไงใครไปบอก
ลูกพลายงาม
ไม่ส่งข่าว
ขอกราบคุณแม่วันทองด้วยขอรับ
โถไหว้พระเถอะลูก
ขอรับคุณแม่
พ่อพลายงาม ไม่ได้สิต่อไปน่ะแม่คงจะต้องเรียกว่าพ่อจะเหมือนวัยของแม่
คุณแม่ขอรับคุณแม่เคยเรียกลูกแบบไหนก็เรียกลูกแบบเก่าแต่ครับคุณแม่
ไม่เจอกันตั้งนมนานลูกชายของแม่เนี่ยดูสิหล่อเหลาเอาการใช่นะลูกนะแม่ดีใจด้วยนะลูก
อ้าว จะเหมือนไว้วรนาถ แม่อุบะอุบะอุบา ไม่นึกเลยนะว่างานลูกเนี่ย จะมีเกียรติขนาดนี้ นี่ไม่ได้มาง่ายๆนะแม่เศรษฐี ใหญ่ เมืองสุพรรณเนี่ย เขาไม่เคยไปช่วยงานใครนะลูกทำไมจำเป็นน่ะนี่งานนี่งานใหญ่ นี่และต้อนรับขับสู้อย่างดีนะเพราะเขาเป็นแม่เศรษฐี ใหญ่เนี่ยเมืองสุพรรณเนี่ยต้อนรับให้ดี
แสดงว่าที่ผ่านมาเจอแต่เศรษฐีเล็ก
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้น ใครครับ
โอ้
อ๋อ
แป๊บนึงนะลูก
เชิญแม่เศรษฐีรับรางวัลก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่มีนาด้วยนะคะ
หนูมาได้ยังไงลูกเเคยบอกเขาหรือไง
ขอบคุณนะครับ
แม่ไม่ได้เจอหลายปี ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม
ขอบคุณนะครับ
งามโปดงามโปด
พูดเยอะพูดแยะ
ครับ
พ่อไหวลูกแม่
ขอรับคุณแม่
จำคำแม่ไว้นะลูกนะ
ขอบคุณมีนานะครับ
ไม่ว่าจะเศรษฐีเล็กหรือว่าเศรษฐีใหญ่ จะรวยหรือว่าจะจนถ้าหากว่าไม่รู้จักกินไม่รู้จักใช้สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปนะลูก
ขอรับคุณแม่
แต่ยังว่านะลูกนะ คนรวยเงินรวยทองชะไหนใหญ่เล่า จะไปสู้กับคนรวยเมียได้ล่ะ
แต่คุณแม่ขอรับ
ประชดประชันตลอด
ที่ลูกเนี่ย ให้พี่พายเรือไปส่งข่าวคุณแม่คุณแม่ทราบข่าวแล้วใช่ไหมขอรับ
ใช่แล้วลูก
วันนี้ลูกเนี่ยจะต้องแต่งงานแล้วขอรับคุณแม่
แม่ตั้งใจไว้แล้วจะอาสาเป็นแม่ครัวใหญ่ให้กับลูกพลายเลยนะลูกนะ
จริงเหรอครับคุณแม่
จริงสิลูก
เป็นสิ่งที่ลูกเนี่ยตั้งใจเอาไว้เลยขอรับเพราะว่าฝีมือการทำกับข้าวของคุณแม่วันทอง
อะไร
เลื่องลือไปทั้งทั่วกรุงศรีอยุธยา ยังไงวันนี้เนี่ยลูกจะให้คุณแม่เป็นหัวหน้าแม่ครัวดูแลกับข้าวคาวหวานและกันนะขอรับคุณแม่
รับรองไม่ให้เสียชื่อลูกอย่างแน่นอนลูกพ่อไว้
พ่อไวพ่อไวลูกพ่อไว
เอาแล้ว ครับคุณพ่อ
ลูกงานใหญ่ขนาดนี้มีอะไรให้พ่อช่วยอีกไม่บอกพ่อมาสิจะได้วางแผนงานถูก
คุณพ่อครับคือ ลูกเนี่ยเพิ่งจะได้เข้ารับราชการ
อืม
ลูกอาจจะรู้จักคนน้อยไม่เหมือนกับคุณพ่อขุนแผน
อ๋อ เออ
คุณพ่อรู้จักคนมากมายกว้างขวางถ้าหากว่ามีแขกเหรื่อมาช่วยงานมาร่วมงานลูกอยากจะฝากให้คุณพ่อเนี่ยคอยต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้หรือเปล่าครับ
ไม่ต้องห่วงแขกผู้ใหญ่เดี๋ยวพ่อรับหน้าไว้เอง
ครับ
แล้วแม่ครัวงานเราใครลูก
คุณแม่วันทองขอรับคุณพ่อ
อ้าว โอ้โห เป็นบุญทองเป็นบุญทองจะได้กินฝีมือของคุณแม่วันทอง
คุณพ่อเคยทานแล้วไม่ใช่เหรอครับ
นี่เสน่ห์ปลายจวักนี่อันดับหนึ่งในกรุงศรีไม่มีใครเทียบได้นะตอนนี้ไปอยู่สุพรรณเป็นอันดับหนึ่งของสุพรรณไปแล้วเอ้า แต่ว่า แม่ครัวเนี่ยอยู่ถึงกี่ทุ่มแล้วเพราะว่าทหารเนี่ยเวลากินเพื่อนๆพ่อโดยเฉพาะนะมันสังสรรค์กันมันกินมันเลิกกันเกือบสว่างดึกแล้วประมาณสัก ตีสองตีสามเบิกกับข้าวได้ไหม
ประทานโทษนะเจ้าค่ะ ครัวแม่วันทองน่ะปิด4 ทุ่มเจ้าค่ะ
เขาปิดไวเนอะ
ถ้าหากว่าจะมาเบิกช่วงตี 1ตี 2รบกวนไปเบิกกับเจ๊แพรบางพลีก็แล้วกัน
ใครอ่ะ คุณแม่ครับ เขาทำกิจการอะไรเหรอครับคุณแม่
ปากดีเหลือเกินนะลูกนะ
มีหลายกิจการลูก
โอ้โห
อ๋อ
สรรหาชื่อมา
คุยกันเองแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวลูก
หรือจะไปเบิกกับแม่ค้าขายหมูดี
โอ้โห กูร้องอะไรเนี่ยกูลืม พี่ภาคขึ้นใหม่ ร้องแล้วสักกงเนี่ย
พูดเรื่องจริงทำเป็นเขว
แม่นกเขา เจ้าคารม ฝีปากจึงคม สำคัญ แม่เศรษฐีเมืองสุพรรณ
ไม่ต้องเน้นมาก
ดูเชิงชัน คาเชียว เขา ว่าคน มีเงิน
พ่อแผน
จิตใจก็เพลิน ลำพอง
พูดเองเออเองนะ
แม้ เห็นคนจน แล้วไม่มอง เอาใจมาคล้อง มาเกี่ยว ทำเป็นเมิน
ไม่ ว่าคนมีคนจน ก็คงไม่พ้นความตาย ในคำฟ้า
ไม่รักรถเลย
อยู่ ได้ มันก็ ต้องต ยลูกเดียว ไม่เหมือน พวกนัก
เนี่ย
เจ้าชู้
โอ้โห
ชีวิตจะอยู่ ยืนยาว มีเมีย สวยๆสา
มันก็เป็นของธรรมดา
วๆดูผิว ขาวๆเขียวๆมาถึงเวลาจะตาย
กระแทกแดกกัน
ไม่ต้อง กราบไหว้ คุณพระ
แล้วไหวอะไรอ่ะ
เอาเมียคล้องคอเอาไว้สิคะ
เฮ้ย แน่
เป็นสารณะยึดเหนี่ยว
จะให้คล้องคอ กิโลนึงก็ไม่หมด
โอ้โห
ความยาวอ่ะ
แหม จะโชว์ว่าเมียเยอะว่างั้น
ไม่ได้เยอะหรอกแต่ไม่เคยว่า มันเป็นมุกในการเล่น
ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาด่า
โอ้โห ฝีปากดี กันแท้ๆพี่ยอมแพ้
พ่อแผน
วันทอง
ไม่อยากจะคุยด้วย
นี่ เราหยุดเถียงกัน
ต้องนะ
เถิดน้อง
น่าเกลียด
หยุดขัดข้อง ขับเคี้ยว พี่อยาก จะกิน อาหารตลอด ทั้งหวาน ทั้งข้าว
ไปหาที่อื่นสิเจ้าค่ะ
น้องจงเข้าครัว
นี่
ทั้งกับข้าว พี่อยาก จะเอา มาเคี้ยว
เรื่องทำกับข้าวในครัว
ทำไมอ่ะ
หญิงอื่นมีทั่วทมไป
แน่ปะทุโบ
ทั้งสาวเหนือ สาวใต้
ไปเหนือไปใต้อีกแล้ว
ที่พี่เคยไปเปี่ยว
ไม่เคยไม่เคย
อันกับข้าวสาวเหนือ
พี่เพน นี้เบื่อ จริงน้อง
กับข้าวภาคใต้
ลงใต้
เมืองสตอ
พี่จะไม่ขอไปเกี่ยว
เชิญพ่อไปชิม ลิ้มลอง
ต้องชิมของ วันทอง คนเดียว
กันล่อนจริงๆเลยนะพ่อแผน
จะลดอะไร นะ
เลิกพูดเล่นได้แล้วไม่อายลูกอายเต้า
อายุปูนนี้แล้วจะหยุด
เอ๊ะ
เนี่ยแต่ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ไม่ได้เลยเอ้า
ไม่ได้
เฮ้แม่เศรษฐีใหญ่นะแต่ไม่ได้เลย
ล้าหรือ
คุณแม่ขอรับ
เอ้า
พ่อไว
ได้เวลาแล้วขอรับคุณแม่
ถ้าอย่างนั้นแม่ขอเข้าครัวก่อนนะลูกนะ
ขอรับ
อยู่ตรงนี้รำคาญเหลือเกินลูก
ครับคุณแม่
ไปก่อนนะลูกนะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวไม่มีสมาธิทำกับข้าวนะครับ
อย่าลืมนะ ในวันทองอย่าลืมผัดหอยลายนะ พี่ก็